หลังเท้าล้วนๆอาร์ตท่าเรือนะครับ ฝั่ง นี้นะครับ ต่อให้ฝั่งโน้นนะครับ ทีมงานของข้อควาย3คนนะครับ หลังเท้าล้วนๆฟรีสไตล์นะครับดูนะฮะจังหวะการเล่นลูกของอาร์ตท่าเรือนะครับ เทพหลังเท้านะครับเอาละฮะไปโน่นนะครับ ข้ามมาแล้วนะครับ รับ 1-2 จังหวะนี้เราดอกไม้เต็มรอบนี้นะฮะอาร์ตท่าเรือนะครับเขาคนนี้เลยนะครับน้องอาร์ตนะครับโอ้โหเนี่ยฮะราชาหลังเท้านะครับ หลังเท้าล้วนๆนะครับอาร์ตท่าเรือนะครับ โอ้โหนี่นะฮะเด็ดขาดทีเดียวนะครับ นะฮะอาร์ตท่าเรือนะครับ ราชาหลังเท้านะครับ ดูจังหวะการเล่นนะครับ ลากหน้าเน็ต โดนเกี่ยวนะครับ ไหลมาละดาบ2อาร์ตท่าเรือ ราชาหลังเท้านะครับ จังหวะเกมเสิร์ฟนะครับ อาร์ตนะครับไปแล้วนะฮะ